ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีนะครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Jamemie James
Jamemie James.
เอาล่ะทุกคนก็ตอนแรกเราก็คิดว่าเราจะโดน วาย จี แกงเนาะว่าก่อนจะไม่มี เอ็ม วี เนาะก็แอบงงว่าเอ๊ะเพลง Gone teaser ออกมาก่อน แต่ว่า On the Ground ดันลงก่อน แล้ว teaser On the Ground ก็มาที่หลังก็แอบงงนิดนึงนะคะกับ วาย จี ก็แอบงงนิดนึงนะคะ แต่วันนี้ เรามีหวังแล้วเราไม่ต้องรอแล้ว ก็คือ เอ็ม วี เพลง Gone ออกแล้วเรียบร้อยทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมา reaction กันนี่คือ เอ็ม วี เพิ่งออกไปได้ สิบหก นาที เดี๋ยวเรามา reaction กันเลยเนาะเราเห็นแจ้งเตือนทั้งใน วี บี วีไม่ใช่ วี บี สิว่าเราเห็นแจ้งเตือนในทั้งใน V Live แล้วก็ในใน YouTube เนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมาไปดูไป reaction เพลง เอ็ม วี เพลง Gone กันทุกคนไปไปกันเลยครับผม หุยทำไมรู้สึกว่ามันแอบต่างจากในคอนที่เราดูไปนิดนึง แต่เปิดมาเป็น อุ้ย อันนี้คือสียีนเหรอ ทำไมมันออกเขียวๆ โอ้ย เรารู้สึกว่ามันต่างไปจากคอนที่เราดูในคอน The Show น่ะ หรือว่า วาย จี เอาไปปรับเปลี่ยนนิดนึง โอ้ยสีนี้สวย ดอกไม้สวยมาก ไอ้สีนี้เห็นในคอนจำได้ อุ้ยสวย สวยมาก เปิดลูกอม อันนี้ อันนี้ อันนี้เห็นในคอนเหมือนกัน จำได้จำได้ โอ๊ย โอ้ยสวย
Have to hit and run me now. I'm all alone crying ugly. You broke my heart just for fun.
เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เราเห็นในคอนแล้วเราแบบชอบมาก คือแบบโรเซ่นั่งอยู่ตรงป้ายรถเมล์แล้วถือกระเป๋าแบบ สวยมาก
Eight in the morning, all because of you. Another story that's sad and true. I can feel it pain, can you?
หน้าโรเซ่มีมีกะเหรอใช่ไหมเหมือนเขาแต่งกะให้โรเซ่ใช่ปะหรือว่าเราเห็นเป็นขี้แมลงวันเราไม่แน่ใจ
Hate to see you with someone new.
แต่เรารู้สึกว่า เอ็ม วี อ่ะเหมือนอุ๊ย อันนี้สวยมาก อันอันเมื่อกี้ไม่เคยเห็นในคอนที่เราดู เรารู้สึกว่าเหมือนแบบ
All my life
is gone oh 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 All my love is gone oh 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 เห็นในคอน All my love is gone oh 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 All my love is gone สวยมาก Now you're dead and gone อันนี้เห็นในคอน นี่ไง หลังจากเนี้ยก็คือในคอนไม่มี ซึ่งมาใหม่ ซึ่งเรารู้สึกว่าในต้นๆน่ะ ตอนแรกก็คือแบบบางซีนน่ะ เหมือน วาย จี เอาไปปรับใหม่จากในคอน
I pack my bags and go. This don't feel like home to
อู้ แต่ชอบชุดเนี้ย เป็นอุ้ยดอกไม้หมดเลยอะแล้ว
How am I supposed to live without you?
โอ้สวย
I refuse, yeah. I just wanna be the one,
อันอันนี้เห็นอันนี้เห็นแหละ
but to you already done.
เพลงนี้เป็นเพลงแบบแนวอกหักเหรอ คือเราแบบเราไม่ได้ฟังคำไปฟังเขาแปล แปลเนื้อเพลงแปลอะไรมาเลยอะทุกคน
Crying ugly.
เห็นแบบโรเซ่ร้องไห้อะคือเราแบบ
Just for fun.
น่าจะเป็น feel แบบเศร้าๆอกหักอกหักหรือเปล่าใช่ไหม
Now it's eight in the morning, eight in the morning, all because of you.
In the morning
Another story that's sad and true.
อ้าว
I can feel it thinking you, you had to be the one to let me down,
สวยมาก
Hate to see you with someone new. I'll put a curse on her and you. Ain't no looking back.
ถ้าเราดูจากจะดูจากภาพก็แบบเป็น feel แบบเหมือนเคยอยู่กับแฟนแล้วแบบ พออกหักแล้วแบบอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเขาหรือเปล่าประมาณนี้ ชอบอุ้ยอันอันนี้เห็นอันอันนี้ใน teaser อันนี้เป็นใน teaser เลย
All my love
แต่ชอบอ่ะที่นางใส่ชุดดอกไม้ อันนี้ก็อยู่ใน teaser จำได้
All my love is
ท่อนเนี้ย ไม่ร้องไม่ได้ ใครที่เป็นแบบ ใครที่เป็นคนที่ชอบฟังเพลงของโรเซ่เพลงนี้ก็คือแบบไม่ร้องไม่ได้
Now you're dead and gone.
อุ้ยจบแบบเดิม แล้วขนลุก จบแบบใน teaser ก่อน ทุกคน ก็คือที่เราจะพูดก็คือเราจะบอกว่า เอ็ม วี อ่ะมีมีช่วงต้นๆ ใช่ไหมที่เราถ้าใครที่ได้ดู The Show คอนเสิร์ตของ Blackpink อ่ะนะ ก็คือช่วงต้นอ่ะ เรารู้สึกว่ามีบางบางช่วงที่เหมือนเหมือนเหมือน วาย จี เอาไปตัดเปลี่ยนใหม่ปะเหมือนบางช่วงตอนที่เราดู The Show มันไม่มีเนาะแล้วแบบในช่วงหลังอ่ะที่เขาปล่อยให้เรารออะเพราะว่าในในคอน The Show อ่ะก็คือจะตัดช่วงหลังออกแล้วเป็นโรเซ่นั่งร้องเพลงอยู่บนชิงช้าเนาะอ่า หลังจากที่เราลองมานะเราได้ดูก็เราก็รู้สึกว่า อืมก็ ถามว่าสมกับการรอคอยไหมก็มันไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นนะทุกคนมันไม่ได้หวือหวาขนาดนั้น ถ้าเรื่อง เอ็ม วี เราเราบอกเลยว่า อ่า เอ็ม วี on the ground ดีกว่า แต่ว่าถ้าเรื่องเพลงเรื่องการฟังแล้วแบบ รู้สึกว่าติดหูง่ายกว่า รู้สึกแบบว่าเราชอบมากกว่า เราจะชอบเพลง Gone มากกว่า เพราะว่าเรารู้สึกว่าเป็นเพลงเพลงแรกที่มี teaser มาแล้ว first impression สำหรับเราคือมันดีมาก เราชอบเรา love เพลงนี้มาก ซึ่งเราไม่ได้รู้ความหมายของเนื้อเพลงก็อย่างที่เราพูดไปตอนแรกเราว่าน่าจะเป็น เอ็ม วี เพลงนี้น่าจะเป็นแบบเป็นแบบอกหักเคยมีความสุขมาก่อน น่าจะตอนนี้จะอกหักแบบแล้วแบบจนตัวเองแบบ เราไม่รู้ว่าเสียสติหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเห็นโรเซ่แบบเหมือนแบบเหมือนน่าจะแบบเหมือนทำลายข้าวของอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ตรงนั้นเนาะก็ถ้าให้เรื่อง เอ็ม วี ของเพลงนี้ก็ อ่า เอ็ม วี เพลงนี้ให้ แปดเต็มสิบขอให้แปดเต็มสิบเนาะแต่ถ้าเรื่องเรื่องเพลงอ่ะแบบเราชอบมากเอาเอาไปเลยสิบเต็มเราให้แปดเต็มสิบเรื่อง เอ็ม วี เพราะแบบเรารู้สึกว่ามันไม่สมกับการที่เรารอคอยเท่าไหร่เรารู้สึกว่าไอ้ช่วงหลังที่เรารอมันไม่ว้าวเท่าไหร่มันรู้สึกแบบเฉยมันรู้สึกเฉยมาก แต่แบบถามว่าดีไหมดีมันเหมือนแบบบอกเรื่องราวอะไรต่างๆเกี่ยวกับน่าจะเกี่ยวกับเนื้อหาของเพลงเอออะไรประมาณนั้นนะทุกคนก็เป็นไงบ้างทุกคนจบกับจบไปแล้วกับการ reaction เอ็ม วี เพลง Gone Gone บอก Gone ว่าซ่าน เอ็ม วี เพลง Gone ของโรเซ่นะทุกคนก็ สำหรับ BLINK คนไหนที่รอมานานเหมือนเราตั้งแต่นู่นตั้งแต่คอนก็แบบแอบหงุดหงิดที่แบบโอ๊ยทำไมอยู่ดี วาย จี เอา On the Ground มาปล่อยก่อนนะเอ็นนี่ฉันก็แอบงงนะคะแล้วก็แอบงงนะคะว่าแบบเฮ้ยทำไม วาย จี เอาเพลงนี้มาปล่อยก่อนนะอะไรเงี้ยเออแต่วันนี้เราก็ได้ดูสมใจแล้วเนาะคือเราได้ไปอ่านเมนต์ในกลุ่มแบบ Blackpink Thailand เนาะถ้าใครเป็น Blink อ่ะหลายคนอาจจะเคยอยู่ในกลุ่มอาจจะอาจจะอาจจะตอนนี้อยู่ในกลุ่ม Blackpink Thailand แหละก็เราแบบไปอ่านเมนต์อ่ะมันก็เหมือนแบบมีคนคนนึงมาเมนต์ว่าเออแบบมีคนเมนต์ถามว่า Gone นี่จะมี เอ็ม วี ไหมครับก็มีคนมาเมนต์ตอบว่าไม่มีแล้วนะคะเป็นเพลงในอัลบั้มเราก็แบบเออหมดหวังแล้วแบบอุ้ยเราคงไม่ได้ดู เอ็ม วี จริงๆแล้วแหละคือเราอยากดู เอ็ม วี เนาะเพราะเราเห็นจากในคอนแล้วมันดูน่าสนใจน่าดูเนาะท่อนหลังที่เราอยากรอดูเนาะก็ก็ตามที่เราบอกไปเลยนั่นแหละทุกคนก็เอาเป็นว่าบ๊ายบายทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะไว้เจอกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่อง Jamemie James กันนะทุกคนบ๊ายบายไว้เดี๋ยวเราจะมา อ่ารีวิว photobook ที่อุ้ยมีคนส่งมาให้เรานะครับทุกคนรีวิว photobook ที่มีคนส่งมาให้เรานะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้มารีวิวแท่งไฟ Blackpink เวอร์สองกันนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับ